เอาไงก็เอาคาราคาซังน่ารำคาญในฐานะเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟอัลไพน์เนี่ยนะ ผมว่าจะได้จบๆสักทีเอาไงก็เอาคาราคาซังน่ารำคาญ
สมมติถ้าโอนไปจริงท่านทำยังไงอะคะ
ไม่เห็นมีอะไรเนี่ยเอาหลักการมันคือหนึ่งถ้าเป็นของกรมที่ดินกรมที่ดินก็ต้องชดเชยความเสียหายที่รับโอนเนี่ยไม่ถูกต้อง หรือไม่ก็ถ้าเป็นของวัดวัดก็ถามว่าวัดจะชดเชยความเสียหายหรือวัดจะให้เช่าต่อก็มีแค่นั้น
แบบนี้ถือว่าท่านเคลียร์ท่านถือว่า
ไม่มีเลย นี่คนเรานะ
ไปโดยปริยายใช่ไหมคะ
คนเราเนี่ยถ้ารักษากติกาแล้วไม่ยึดติดอะไรเนี่ยมันไม่ยาก จะไปยึดติด
แสดงว่าเรื่องนี้เตรียมทางออกไปแล้วใช่ไหมครับ
มันทุกอย่างมันไปตามกติกาไงของสิทธิของผู้เสียหายมีอะไรบ้างก็ว่ากันไป ก็ในเมื่อทางรัฐจะใช้อำนาจตรงนี้ผู้เสียหายก็มีสิทธิ์ในการเรียกร้องค่าเสียหายก็เป็นเรื่องปกติไม่เห็นมีอะไรเลย
ท่านทักษิณ
มองทุกอย่างอย่าไปมองเป็นเรื่องใหญ่การเมืองนี่นะเราชอบเอาเรื่องเล็กไปมองเรื่องใหญ่ ความจริงไม่มีอะไรใหญ่
ทักษิณบอกเอาไงก็เอา นะ ไอ้คดีเอาพายเนี่ยเอาไงก็เอานะ <laughs> นะครับแหม ทักษิณในนี้ก็ชิวๆสบายใจนะเพราะว่าอะไร นะเพราะว่าเหมือนว่าเฮ้ย เดี๋ยว ได้ค่าโง่ 7,000 ล้านเพราะเป็นอยู่ในฐานะผู้เสียหายอีกต่างหากโอ้โหมึงยาวทุกอย่างเลยวะ นะมึงไปถือซื้อที่เขาโดยบอกว่าเขาจะเป็น อะไรนะ จะเป็นผู้เสียหายไม่ได้ต้องได้รับความชดเชย ใคร ไปร้องเรียนจากใครวะเนี่ยมึงไปเอาจาก 7,000 ล้านจากใครวะจากรัฐบาลเหรอ โอ้โหมึงเอาทุกอย่างเลยเหรอวะ นะ นี่เห็นไหมท่านผู้ชมกลายเป็นแบบว่าโอ้โหมันสามารถพลิกได้ทุกอย่างเลยนะ จากตอนแรกอุ๊งอิ๊งจะโดนตัดสิทธิ์นะ ไอ้พวกแสดงก็แห่อวยนะไม่รู้เป็นไรมึงทำไมชอบอวยกันจังวะทักษิณเนี่ยโอ้ยจะยังไงล่ะไอ้พวกสลิ่มเป็นไงนะด่าอะไรวะ คดีสนามกอล์ฟเป็นไงขุดไปขุดมาหรือเข้าตัวสลิ่มอะไรวะ งงทำไมมึงต้องไปแบกทักษิณอะไรขนาดนั้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะตกลงไอ้ทักษิณนี่มันจะโดน ลูกทักษิณนี่มันจะโดนตัดสิทธิ์ไหมท่านผู้ชม ปรากฏว่าชาวเน็ตแห่ไปชื่นชมชาดานะบอกว่าท่านชาดาสุดยอดมาก ท่านชาดานี่แหละเป็นวีรบุรุษนะ วีรบุรุษ สุภาพบุรุษอะไรวะ เขามีสุภาพวีรบุรุษนาแกไหมอันนี้แกอยู่จังหวัดอะไรนะ นั่นแหละนะครับ สุภาพบุรุษสแกกัง นะวีรบุรุษสแกกัง <laughs> พระจาดาคือเสี่ยหนูก็บอกว่า มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาคบังคับจะต้องเซ็น นะกฤษฎีกาตีความแล้วว่ามันก็ต้อง ตามนั้นถ้าไม่เซ็นก็ไม่ได้ไม่เซ็นก็ไอ้นี่ก็เลยต้องเซ็นไป นะครับ นะก็เซ็นก่อนวันที่อุ๊งอิ๊งจะโอนหุ้นให้แม่อีกต่างหาก โอ้โหนะ ไม่รู้ว่าเล่นบทตีสองหน้าหรือเปล่า หรือยังไงนะครับ เนี่ยก็ นะทักษิณก็ชิวๆทักษิณบอก เอาไงก็เอา แหม ชิวตลอดเวลามึงจะเก่ง มึงเก่งเกินมนุษย์มนาเขาวะ มึงจะไม่รู้สึกแบบกังวลอะไรเลยใช่ไหมมึงจะรู้สึกเก่งตลอดเวลาข้านี่เก่งมากข้านี่ผู้ชนะทุกสิ่ง เลยใช่ไหม นะครับมึงเป็นมนุษย์ประเภทอะไรวะฮะ <laughs> ดูแล้วมึงไม่มีความกังวลอะไรมึงชิลมากชิลกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะ นะเป็นคนประเภทอะไรวะ นะท่านผู้ชมเห็นแล้วแบบแหมจะชิลอะไรกันนักกันหนา นะ ไม่เคยรู้สึกเดือดร้อนเป็นเดือดเป็นร้อนเป็นอะไรเลยใช่ไหมไม่กังวลอะไรเลยใช่ไหม ฮะสมองมีแต่ความชิวๆนะอะไรก็ทำมาเลยอยากทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย อะไรตามสบาย <laughs> ลูกจะโดน ตัดสิทธิ์ก็สบายสบายมีอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันเป็นคนประเภทไหนวะ นะ <laughs> นะแปลกดีนะท่านผู้ชมนะคนประเภทนี้ก็ มึงจะเก่งเกินมนุษย์มนาไปแล้ว
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ